สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมาทำเอ่อเขาเรียกอะไรนะ มาตัดต้นไม้ที่สวนป่าของตัวเองนะครับ พอดีลมมันพัดแรงแล้วมันมีต้นไม้มันจะโค่นนะครับ ก็เลยมาตัดเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็จะถือโอกาสทดสอบมีดด้วยนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนป่าด้วยพอดีมีเพื่อนท่านหนึ่งแกบอกว่าอยากชมโคกหนองนาของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่ได้ทำโคกหนองนานะ ผมปลูกสวนป่าอย่างเดียวครับ คือแบบ ไม่ได้ทำโคกแบบเหมือนกับในที่เราเห็นกันในช่อง YouTube หรือในโทรทัศน์นะครับ ที่เป็นแบบขุดเป็นบ่อสระวงกลมมีอะไรเงี้ยครับ คือผมขุดเป็นบ่อข้างหลังเก็บน้ำแล้วก็ส่งน้ำมาตามคูข้างที่เฉยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพอมีเวลาจะพาเดินไปดูบ่อนะ แต่ว่ามันอยู่ท้ายที่ไกลครับ เพราะที่มันตามยาวนะครับสิบกว่าไร่ ก็เดี๋ยวพาดูต้นไม้ก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมยังมีระบบน้ำอีกอันนึงที่สำคัญกว่าบ่อทางหลังที่ครับ ก็คือโซล่าเซลล์เห็นไหมครับ ผมใช้โซล่าเซลล์สูบน้ำบาดาลขึ้นมานะครับ คือเฉพาะกลางวันนะ ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีอะไรครับ กลางวันก็สูบไปนะครับ ปล่อยน้ำเข้าสวนตามร่องน้ำนะครับ แต่ก่อนผมจะขุดคลองไส้ไก่ใช่ไหม แล้วผมก็เอาน้ำจากโซลาร์เซลล์นี่แหละปล่อยวิ่งตามคลองไส้ไก่ แต่ตอนนี้คลองไส้ไก่มัน มันโดนกบด้วยเวลาฝนตกแล้วดินมันไหลลงมากบคลองไส้ไก่หมด อันนี้เป็นเอ่ออะไรนะ อ้อยหวาน พอดีผมไปซื้อกินแล้วมันอร่อย ก็เลยขอพันธุ์เขามาลองปลูกดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นเยอะๆแล้วสมาชิกในช่องมีดสนใจอยากได้อ้อยหวาน ที่เขาเอาไปทำน้ำอ้อยนะครับ น้ำตาล เดี๋ยวผมตัดส่งไปให้ อันนี้อ๋อพาชม ต้นไผ่ ผมปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็มีต้นไผ่ด้วยนะ อันนี้ด้านหน้านะครับ ตั้งใจว่าถ้าเกิดมาปลูกบ้านอยู่หรือมาทำอะไรก็จะชอบต้นไผ่ตรงที่ว่ามันมันเย็นนะครับ อันนี้ไผ่นางฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นไผ่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดำตีมอนะ ลำมันจะสีดำนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆดูชัดไหม ดำตีมอนะครับ อันนี้ไผ่ ไผ่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ต้องดูก่อน จดไว้ในสมุดนะครับ อันนี้เป็นไผ่ใช้ลำใหญ่ๆ ตรงนู้นไผ่ด้ามขวาน อันนู้นก็จะมีเป็นไผ่ดำนะครับ แล้วก็พวกไผ่เก้าดาวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูสวนป่าคร่าวๆนะครับ ที่ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นต้นไม้ตรงที่ผมตัดนะครับ แล้วผมจะทดสอบมีดนะครับผม ตรงนี้ครับเป็นน้ำที่ออกจากโซลาร์เซลล์นะครับ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นแนวคลองไส้ไก่เก่านะครับ อาจจะพอเห็นรอยชุ่มชื้นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลบไปหมดแล้ว ต้องขุดใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ อันนี้เป็นคูน้ำที่ผมบอกนะ มันจะมาจากท้ายที่นะครับ มาจากท้ายที่ที่ผมขุดบ่อใหญ่ไว้น่าจะประมาณ ไร่หรือสองไร่อะนะครับ แล้วก็ส่งน้ำมาตามคลองนะครับ คือให้มันไหลมาเองนะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีระบบปั๊ม ไม่มีระบบอะไรนะครับ คือแค่มันเชื่อมกันนะครับ น้ำมันเต็มคลองอยู่ตลอด บ่ออยู่ตลอดนะครับ คือถ้าคนจะทำสวนป่านะครับ ที่สำคัญเลยคือระบบน้ำนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การจัดการต้นไม้นี่ผมทำแบบ ทำแบบอย่างที่เคยเล่าในคลิปแรกครับ ทำแบบศึกษาจากหลายอาจารย์หลายผู้รู้นะครับ ก็เลยเอาทุก ทุก ทุกอาจารย์ทุกผู้รู้มาผสมกันจนมั่วไปหมดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าผมจะทำเพิ่มเนี่ย ผมได้ข้อสรุปส่วนตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เรื่องว่าจะสรุปยังไงเรื่องสวนป่านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นชัดไหมนะครับ นี่ต้นพะยูงนะ ที่ผมตัดยอดนะครับ คือผม เอ่อ คือ ตรงเนี้ยครับ จริงๆอายุมันก็เท่าๆกับต้นใหญ่ๆนะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าผมปลูกถี่จัดนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากน้ำ ต้นมันไม่ค่อยแข็งแรง มันโตอย่างเดียวครับ พอลมมาปุ๊บ มันก็ เอ็นนะครับ เพราะใบมันหนักเนี่ย ผมก็ตัด ต้นพะยูงนะครับ ใบ เอามาสุมได้ไม้เพียบเลย เดี๋ยวผมให้ดูกองไม้เนี่ยครับ เอาไว้เผาถ่านได้นะครับ นี่ นี่กองแรกนะ ใหญ่ไหมหรอที่ตัด อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ท่อนขนาดนี้ตัดนะครับ เอาไว้เผาถ่านนะครับ ต้นพะยูง แต่ว่าผมไม่ได้ตัดทั้งต้นนะ ผมตัดแค่ ช่วงยอดช่วงกิ่งแขนงแขนงมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ สูงอย่างเดียวเลยครับ บุกถี่ประมาณเมตรหนึ่ง เมตรครึ่งนะครับ ก็ลำต้นใหญ่ไหมหรอ อ่ะ พาไปดู ใหญ่ไหมครับ นี่มือผมนะ จริงผมก็เป็นคนมือใหญ่นะครับ มะฮอกกานีนะครับ ตรงนี้เป็นแถวของมะฮอกกานีนะครับ นี่เมื่อวานผมตัด เมื่อวานผมเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะเหนื่อยมาก ชีวิตใน YouTube รีวิวมีดให้เพื่อนๆดู แต่ชีวิตจริงผมใช้เลื่อยยนต์นะครับ เพราะว่าท่อนขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาท่อนเล็กๆมาทดสอบมีดให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยครับ เป็นพวกใบ กิ่งต้นพะยูงกับต้นเอ่อ มะขามเทศ อันนี้มะขามเทศนะครับ ไม่ใช่พะยูง มันเอ็นเห็นไหมครับ ลมมันพัดรากมัน งัดขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยตัดไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็โต เพราะว่ามะขามเทศมันโตไว เดี๋ยวมันก็แตกนะครับ แล้วมันก็ทำให้ต้นพยุงของผมตรงเนี้ย ไม่ค่อยได้ แสงด้วย ต้นไม้อื่นก็ไม่ค่อยได้แสง ก็เลยถือโอกาสตัดมันซะเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวมาทดสอบมีด วันนี้ผมจะทดสอบมีด จริงๆเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นรีวิวที่บ้านนะครับ ที่กรุงเทพไม่ได้รีวิวที่สวน ก็คือ มีดแคมป์นะครับ ช่างอ่ำนะครับ หลานปู่นะครับ เหล็ก Go5 เป็นรูปม้า ม้าไหม ทีแรกผมนึกว่าเป็นมังกร พอดีมีช่างมีดท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกไม่ใช่ เป็นม้า โอเคนะครับ ม้านะครับ น้ำหนักช่างหกร้อยกว่ากรัมมั้งครับ สิบเอ็ด นิ้ว นะ สันหนา น่าจะประมาณ เจ็ด มิลมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหล็ก Go5 นะครับ ต้านสนิมระดับหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นข้อดีของการทำสวนป่านะครับ พอผมมีต้นไม้แล้วเนี่ยครับ มีกิ่งไม้ที่ผมจะต้องทอนทุกปีทุกปีนะครับ มันเป็นปริมาณที่ เยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ผมปลูกมาประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ ผมจะเผาถ่าน ผมจะทำถ่านนะครับ เพราะว่าบ้านผมที่ชนบทต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็ยังมีการใช้ถ่านอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเผาแบบ ใช้เตาถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ไม่ใช่เผาแบบแบบโบราณนะ เป็นการเผาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการอบอะเนาะ ที่จะได้เป็นพวกชาชาโคไหม ถ้าผมเรียก ผิดก็ขออภัยนะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตช่องผมนี่อาจจะมีการเผาถ่านให้ดูนะ จากไม้ในสวนนะครับ แต่ตอนนี้ดูมีดไปก่อนนะ นี่นะครับ ไม่รู้ชัดไหมนะครับ ได้ไหม โอเค ได้นะครับ กิ่งพยุงนะครับ ลองท่อนใหญ่ๆดูสักท่อนนะครับ เพราะว่าแขนเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนว่าผมว่าฟันมีดผิดจังหวะอีกไหมนะครับ คือผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับ คือจับมีดได้ก็ฟันฉึบๆเลยนะครับ อาศัยอย่างเดียวว่า เรื่องความปลอดภัยคือฟันไกลตัว อย่าให้แนว ตัดลงอย่างเงี้ยเข้าหาขาหรือหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนว่ามีด ฟันผิดจังหวะนู่นนี่นั่นก็ คือเรื่องจังหวะเนี่ยผมมีปัญหาครับ ขนาดร้องเพลงเนี่ยผม ผมร้องเพลงไม่ได้ครับ เพราะว่า ร้องทีไรก็คล่อมจังหวะทุกทีนะครับ มันก็คงจะส่งผลมาเรื่องการฟันมีด นะครับ ว่าฟันมีดแล้วผิดจังหวะนะครับ ผมก็แซวแกกลับนะ เพราะแกชอบมาแซวผมนะครับ ฟันมีดผิดจังหวะมั่ง แล้วก็อะไรนะ รับมีดไม่เป็นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมชอบทำให้ดูแบบที่ไม่เป็นนี่แหละครับ เพราะว่าผมอยากให้คนอื่นมาสอนด้วยว่าควรจะทำยังไงนะครับ โอเคนะ ผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ เอ่อ